Sit on the chair.
I would give some to the whole world that are poor.
Yes. Oh, you want to sit like that? Look, look how cute she is. She sit like you. Mashallah. Huh?
We're gonna share it.
It's okay. <laughs> เอาละค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะทำเมนูของเหลือค่ะ นี่เป็นน้ำซุปของคุณสามีนะคะ ที่ทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมันเหลืออยู่นิดเดียวค่ะ KhunTao ก็เลยจะมาทำซุปลิซานนะคะ ถ้าคนที่อยู่อาหรับเนี่ยจะรู้จักดีนะ น่าจะเคยเห็นบ้างแหละ มันจะเป็นลักษณะแป้งมักกะโรนีนะคะ แต่ว่าเขาทำเป็นรูปแบบข้าวอะค่ะ ก็วิธีการทำนะคะ เราจะต้องคั่วกับน้ำมันก่อนค่ะ เดี๋ยวKhunTao จะใช้น้ำมันที่เหลือนะคะ อันนี้เหลือจากการทอดฮอทดอกค่ะ ใส่ไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะอะค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่ลิซานลงไปค่ะ คือเหตุผลที่ต้องคั่วก่อนเนี่ย เพราะว่าถ้าเราใส่น้ำซุปลงไปเลยอะนะคะ มันจะเละ เละมากค่ะ แต่การคั่วเนี่ยมันจะคงสภาพความเป็นเม็ดของตัวลิซานไว้นะคะ ก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้KhunTaoรู้สึกว่าจะใส่น้ำมันเยอะไป ตอนนี้สีเม็ดลิซานก็สวยงามแล้วนะคะ สามารถเทน้ำลงไปได้ค่ะ เทให้ท่วมตัวเม็ดลิซานเลยนะคะ แล้วก็ต้มต่อไปจนกระทั่งน้ำเดือดค่ะ เอาละค่ะ พอน้ำเดือดแบบนี้นะคะ ปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้พักทิ้งไว้อาจจะสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ให้ตัวเม็ดลิซานเนี่ยดูดน้ำไปจนหมดนะคะ จากนั้นเราถึงจะสามารถนำมาใส่ซุปและทานได้ค่ะ
You have 30 battalion, and I have.
และนี่คือคุณสามีค่ะ อยู่แต่กับมือถือนะคะ ไม่ก็เล่นหมากรุกอะค่ะ ไม่ค่อยสนใจภรรยาสักเท่าไหร่นะคะ
This post, like how to get rid of your wife forever. Like I don't, why they sending me such a post? I don't know. Like
Maybe you search for it.
No, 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 no. Believe me, no, no. And they say okay, like it is like how you get rid of your wife forever, and then you scroll down. They say since you scroll down, that means you already thinking of it. Like <laughs> okay,
Where are you going?
เดี๋ยวสามีจะออกไปหาเพื่อนแป๊บหนึ่งค่ะ โอ้ยลำลากัน โอ้ยโอ้ย
I'm meeting my friend.
Bye bye. Bye.
bye bye นี่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้คือเกิน 30 นาทีแล้วนะคะ ก็คนๆให้มันแบบ กระจายหน่อย เดี๋ยวมันจะติดตัวกันนะคะ แล้วระหว่างนี้เราก็จะอุ่นน้ำซุปของเราค่ะ และนี่ก็คือ ซุปลิซานของ KhunTao นะคะ คืออยากจะบอกว่าลิซานอ่ะมันไม่จำเป็นต้องกินกับซุป แบบอียิปต์ซุปอาหรับนะคะ จริงๆมันทำกับซุปอะไรก็ได้แม้กระทั่งซุปไทย ครั้งหนึ่ง KhunTao ได้เรียนรู้ ก็ตอนที่ไปอียิปต์ค่ะ มีวันหนึ่งที่ KhunTao ป่วยนะคะ ก็มีอาการแบบความดันต่ำค่ะ อย่างไรก็ตาม แล้วแม่สามีเนี่ยเขาก็เลยไปทำซุปลิซานมาให้ พอเรากิน เอ๊ะทำไมรสชาติมันแปลกๆ มันไม่เหมือนเดิมเหมือนที่แม่เคยทำอะไรเงี้ย สักหน่อยเราก็คิดได้ เอ๊ะ นี่มันน้ำแกงเห็ดใส่ปลาร้าของเรานี่นา คือแม่แกเอาซุปของ KhunTao อะค่ะ คือ KhunTao ไปที่นั่นใช่ไหมก็มีการทำอาหารอีสานบ้างอะไรเงี้ย ก็เราทำทิ้งไว้ แล้วแกก็คงไม่รู้ว่านั่นคือมันเป็นซุปปลาร้าซุปอะไรอย่างเงี้ย แกก็เห็นว่ามันเป็นซุป แกก็เลยเอาซุป KhunTao เนี่ยแหละ ใส่ลิซานลงไป แล้วก็อุ่นเอามาให้เรากิน แล้วพอกินไปกินมา KhunTao ก็พบว่าเฮ้ยมันเข้ากันดีนะเนี่ยมันอร่อยเหมือนกัน นั่นแหละค่ะ ก็เลยได้เรียนรู้ว่าจริงๆลิซานกินกับซุปแบบไหนก็ได้นะคะ มันไม่จำเป็นต้องแบบ ยังไงอะตามหลักการต้องกินกับซุปอาหรับเท่านั้นนะคะ คือถ้ามีโอกาสหาลิซานได้ลองทำดูนะคะ แล้วก็กินกับน้ำซุปอะไรก็ได้ค่ะ ฟินมากเลยยิ่งเวลาป่วยเนี่ยนะคะ คนอียิปต์เนี่ยเขาจะชอบทำซุปลิซานให้กันทานค่ะ เหมือนบ้านเราที่เวลาใครป่วยเนาะก็จะให้ข้าวต้มแบบนั้นค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยว KhunTao ทานต่อนะคะ พอเข้ามาในห้องนะคะ ก็พบผลงานลูกๆค่ะ สร้างบ้านนะคะ พอสร้างเสร็จแล้วก็หนีกันไปข้างนอกค่ะ เดี๋ยวต้องเรียกมา <coughs> จัดการค่ะ
No, Ma.
You go, Mariam, stop.
Mama, huh?
Is that your house?
Yes.
Yeah. In the room. Photo close.
Keep the pillow, everything.
Tata, you're the one who made this mess. Yeah, you also did too.
Thank you. นี่คือผ้ากองใหม่ที่ต้องพับต้องรีดค่ะ มาเร็วมากเลยนะคะ เดี๋ยว KhunTao จะพาทำอะไรแปลกๆทานนะคะ นี่ก็เป็นแผ่นป๋อเปี๊ยะสดนะ เราวางลงไปเลยแล้วก็ตามด้วยไข่ร้อน ตามด้วยไข่จ้า แล้วเราก็ขยี้ขยี้เกลี่ยให้ทั่วนะคะ ถ้ามันจะเละเทก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องซีเรียสมาก คือถ้าใครไม่มีกระทะแบบนี้ก็คือใช้ถาดแบนๆอย่างเงี้ยได้ค่ะ นี่ก็เป็นมิติความอร่อยแบบใหม่นะคะ ซึ่ง KhunTao แอบเห็นค่ะ คลิปของคนเวียดนามเขาทำประมาณนี้แหละ แต่ว่าเขาใช้กับพวกเตาย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ KhunTao ก็เลยโอเค เดี๋ยวลองประยุกต์ทำเนาะ แล้วพอลองทำแล้วมันออกมาดีอ่ะ แล้วก็กินบ่อยมากเลยช่วงหนึ่ง เราใส่ผักชีต้นหอมอะไรลงไปก็ว่าไปนะคะ แล้วก็ใส่ซอสค่ะ อันนี้ซอสมะเขือนะ ใส่มายองเนสลงไปด้วย แต่จริงๆก็แล้วแต่เลยมีครั้งหนึ่ง KhunTao ใช้ซอสปรุงรสอะค่ะ อร่อยเหมือนกันเก๋ๆ โอ้ย ไม่ค่อยออกเลย นี่นะ และจริงๆ KhunTao ว่าถ้าจะใช้แบบเนื้อสับอะไรอย่างเงี้ยที่สุกแล้วนะ โรยลงไปด้วยเนี่ยน่าจะอร่อยเลยแหละ คุณจะได้ความอร่อยอีกแบบนึงค่ะ ที่แบบมันไม่ใช่แค่ไข่ธรรมดา แต่มันจะมีความนุ่มความแบบเหนียวของแผ่นป๋อเปี๊ยะค่ะ จากนั้น KhunTao จะใช้แผ่นอีกแผ่นประกบนะคะ อันนี้ก็มั่วเอานะคะ แล้วก็พลิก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 แป๊บหนึ่ง ต้องระวังเหมือนกันนะคะเนี่ย เราพลาดไปด้วยกันค่ะ เรามั่วไปด้วยกันนะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ลองประกบอีกแผ่นนะ มันต้องอร่อยแน่ๆเลย เดี๋ยวเราลองพลิกอีกด้านดีกว่าเนาะพลิกกลับไปกลับมาให้มันสุกเห็นไหมสีสวย สีสันสวยงามนะคะ เอาละค่ะนี่ก็น่าจะได้แล้ว อ่ะอีกด้านหนึ่งนิดนึง เอาละค่ะนี่ก็ได้แล้วนะ ลองทำกันดูนะจานยังเปียก เอาล่ะเดี๋ยวเรามาตัดด้วยกรรไกรนะคะ เช่นเคยนะคะเดี๋ยวจะทานให้ดูค่ะ มันอร่อยอ่ะ มันเป็นมิติใหม่ของการกินไข่จริงๆนะคะจริงๆใช้แผ่นเดียวก็ได้ไม่ต้องประกบเพราะโดยปกติคุณต่องก็ไม่เคยประกบหรอกแต่ว่าครั้งนี้อยากลองมันถึงเกิดอาการพลาดไงคะมันกรอบอ่ะมันกรุบกรอบ
What's this?
Taste taste Stand there.
Huh? Oh, yeah, it is like the when we went to the expo in the Italian restaurant pizza, it tastes like this but small.
Yes, that's right. ลูกชายบอกว่ารสชาติมันเหมือนพิซซ่าอิตาลีเลย
Oh, yeah.
Yeah, right. อร่อย You like it?
Yes. How did you know the recipe?
I don't know, baby. I just make another thing and it turned out like this. Yeah, you are right. เหมือนพิซซ่าจริงๆค่ะ จริงๆกะทำกินเองนะเนี่ยลูกมาแย่งแล้วกินแพน เค้กยังไม่อิ่มอีก
You use the rice wrapper?
Yes, baby. You like it?
Mm-hmm.
Next time I will do again. ดีใจอ่ะลูกๆชอบ อร่อยมากเลยค่ะเดี๋ยว คราวหน้าต้องซื้อมาอีกนะคะแล้วก็จะทำแบบเนี้ยให้ลูกมันแบบมันประหยัดด้วยอ่ะก็แค่ใช้ไข่แล้วก็ใช้ซอส แต่คราวหน้าเดี๋ยวคุณเต่าจะ ใช้เนื้อบดที่สุกแล้วรวมเข้าไปด้วยค่ะ <laughs>
Mama,
Stand here.
Mama,
Let me not stand.
you have to make more of this.
โอเค ไม่ว่ากูคุมอยู่แฮะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆก็มานอนด้วยค่ะ จริงๆไม่ใช่อะไรมันเป็นการวางแผนของ KhunTao เอง เพราะว่าเด็กๆเขาดูแบบคลิปน่ากลัวแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยเด็กๆมันต้องนอนไม่หลับแน่ๆเลยก็เลยให้เด็กมานอนด้วย เพราะว่านึกถึงสมัยตัวเองตอนเด็กๆค่ะ คือเวลา KhunTao ดูอะไรมันน่ากลัวอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกกลัวแล้วอยากนอนใกล้พ่อใกล้แม่มากเลย แล้วบางทีเรากลัวเราก็ไม่กล้าบอกพ่อแม่เนาะแล้วเราก็นอนกลัวนอนแบบตาแข็งอยู่นั่นน่ะ ก็เลยแบบไม่อยากให้ลูกรู้สึกแบบนั้น
Not today.
Okay.
So sleep.
They call me Ramzan.